สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพามากินกระเพาะปลา ขันโค้กนะครับ ตั้งอยู่ที่ตลาดพลูนะครับ นี่ฮะ ชามขนาดนี้นะครับ เป็นชามจัมโบ้นะครับ นี่ฮะ ไข่ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเพาะปลาเลือด หน่อไม้ หรือว่าคอไก่นะครับ ร้านนี้ ต้องบอกว่าเป็นกระเพาะปลา ที่ใช้หนังหมูทำแทนนะครับ หนังหมูก็เหมือนเป็นกระเพาะปลาโบราณนะครับ ถ้าใครเคยกินกระเพาะปลาโบราณก็ส่วนมากก็จะใช้หนังหมูทำนะครับ เพราะว่ากระเพาะปลาสมัยก่อนนี่จะแพงมากนะครับ ก็เลยเอาหนังหมูมาทดแทนนะครับ ซึ่งร้านนี้ก็ยังคง เป็นกระเพาะปลาหนังหมูอยู่นะฮะ แล้วก็นี่ฮะ รสชาติที่ถือว่ากลมกล่อมนะครับ ใช้ได้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับ อยากจะ มาลองมาชิมก็เชิญได้ที่ สถานีรถไฟตลาดพลูนะครับ ร้านนี้จะตั้งอยู่ริมสถานีรถไฟตลาดพลูเลยนะฮะ ก็ชามละ ห้าสิบบาท หกสิบบาทนะครับ แล้วก็ ยังมีเอ่อโค้กนะครับ ขันโค้กที่เขาเรียกว่ากระเพาะปลาขันโค้กคือเหมือนกับว่าน้ำอัดลมเอยอะไรเอยเขาจะใส่ขันมาให้นะ ก็แบบว่าเป็นแบบว่า ออกแนวโบราณโบราณหน่อยนะครับ ก็เป็นน้ำเปล่าที่เย็นชื่นใจดีเหมือนกันนะครับนี่ฮะ รสชาติหรือว่าหน้าตาของกระเพาะปลาเนี่ยอยากจะให้ทุกคนมาลองนะครับ ซึ่งหากินได้ยากนะครับใน สมัยนี้นะครับกระเพาะปลาหนังหมูนะฮะก็จานละหกสิบบาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ธรรมดาก็เป็นห้าสิบนะฮะ แต่ร้านนี้ก็จะเรียกว่าจัมโบ้นะฮะไม่ได้พิเศษนะครับจัมโบ้ก็คือ ห้าสิบบาทหกสิบบาทนะครับ แล้วก็ ร้านนี้นะครับเขาจะใส่หัวไชโป๊กับถั่วงอกด้วยนะครับสำหรับกระเพาะปลาส่วนผมก็ไม่ได้สั่งมานะครับ ก็แบบว่า เอาธรรมดานะครับ ก็คือใส่เส้นหมี่ธรรมดาแล้วก็ปรุงเอาตามใจชอบนะครับ เป็นไงครับเนี่ยปรุงแบบนี้ก็สไตล์ผมก็มันจะแซ่บๆหน่อยนะครับ นี่ครับมาดูครับว่าโอ้โหเนี่ยเส้นหมี่นะฮะ แล้วก็จะเป็นพวกที่บอกครับเป็นคอไก่เอยกระเพาะปลาเอยไข่ไข่ไก่นี่ลูกใหญ่ๆเลยนะครับนี่หนังหมูนะฮะแล้วก็เลือดเนี่ย หน่อไม้ร้านนี้ก็ก็เรียกว่ามีครบนะครับสำหรับกระเพาะปลา ขันโค้กนะครับเขาเรียกว่ากระเพาะปลาขันโค้กหรือว่ากระเพาะปลาตลาดพลูนะฮะ ก็ตลาดพลูก็มีของกินมากมายหลายอย่างนะครับ วันนี้แอดก็พามาร้านนี้ก่อนเดี๋ยว วันหน้าเราก็จะพาไปร้านอื่นๆอีกนะครับ ที่ตลาดพลูเพราะมีของกินมากมายจริงๆ ส่วนท่านใดจะใส่ซื้อใส่ถุงก็ถุงละหกสิบบาทนะครับ เป็นจัมโบ้ธรรมดาก็ห้าสิบบาทนะครับเนี่ยฮะร้านจะอยู่ริมทางรถไฟตลาดพลูเลยนะครับ สถานีตลาดพลูร้านจะอยู่ฝั่งขวาเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้อยากแนะนำให้เอามอเตอร์ไซค์มานะฮะจอดตรงหน้าร้านได้เลยนะฮะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นเสื้อกีฬาพิมพ์ลายคอมพาร์ตนะครับ ใครอยากทำเสื้อกีฬาพิมพ์ลายคอมพาร์ตก็ติดต่อได้เลยนะครับ และอีกร้านนะครับเป็นจุ่มนเวยสามนะครับ อิสรภาพยี่สิบสี่นะครับ เป็นหมูกระทะปิ้งย่างนะครับ ท่านละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท รวมน้ำไม่จำกัดเวลานะครับ ขอบคุณครับ